สวัสดีครับทุกท่าน ผมมาอัปเดตใหม่หน่อย ผมใช้แบบ 2 ระบบ 2 ระบบ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดตัวเดิม ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ตัวเดิม เนี่ยไม่ใช่ตัวเดิม ล็อกเบาะ แล้วก็ใส่ตัวล็อก ตัวกดปกติที่เคยใช้ปิดกุญแจอยู่นะ ปิดกุญแจอยู่ ตัวล็อกตัวเดิมที่เคยใช้ นะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะใช้แบบเปิดกุญแจ เปิดกุญแจนะ เปิดกุญแจใช้กับรีโมท ใช้รีโมท นี่ เปิดกุญแจใช้กับรีโมท แล้วก็ข้างในตัวนี้ผมใส่สปริงเข้าไป ไม่รู้เห็นไหม นี่ไง ผมใส่สปริงเข้าไป เวลาเปิดเบาะ ตัวล็อกเบาะมันได้อ่อน คลิปแรกผมเอาสปริงมาใส่ตรงนี้ ล็อกเบาะมันล็อกได้ครับ แต่มันแข็ง เอ้ย ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวผมทำคลิปหน้า ไฟหรี่เลี้ยว กำลังต่อไฟหรี่เลี้ยว